คุณพี่รู้ไหมคะ ตั้งแต่เกิดมาไม่เคยมีใครจัดงานวันเกิดให้หนูเลย แต่คุณรุจเป็นคนแรกเลยค่ะ ที่เขาถือเค้กรอจะมาให้วันเกิดให้หนู หนูรักคุณรุจค่ะ
ถ้าฉันบอกเธอล่ะ ว่าสิ่งที่เขาทำมันไม่ใช่ความรัก เขารู้ว่าเธอเป็นคนสนิทของฉัน เขาก็เลยพยายามทำให้เธออยู่ใกล้ฉัน ทำให้เธอรักเขา เพื่อจะได้หลอกใช้เธอ เธอจะเชื่อฉันไหม
ถึงหนูเชื่อคุณวิ มันก็แก้ไขอะไรไม่ได้แล้วค่ะ
เพราะเธอท้องกับรุธใช่ไหม
คุณวิรู้ได้ยังไงคะ
ฉันรู้ได้ยังไงมันไม่สำคัญเท่ากับรุธเขารู้หรือยังว่าเธอท้องกับเขาอะ
คุณรุจยังไม่รู้ค่ะ
ถ้าเธออยากให้เด็กในท้องปลอดภัย เธอห้ามบอกว่าเธอท้องกับเขานะ
คุณวิเดี๋ยวก่อน หนูรู้ว่าหนูผิด หนูไม่ควรยุ่งกับคุณรุจตั้งแต่แรก หนูทำตามที่คุณวีสั่งไม่ได้ แต่ลูกของหนูต้องมีพ่อค่ะ
เธอรู้ไหม ว่ารุธเขาเคยทำผู้หญิงท้องก่อนแต่งงานกับฉัน
อะไรนะคะ
เธอไม่รู้แล้วสิ งั้นรู้ไว้ซะ ผู้หญิงคนนั้นเขาท้องแล้วมาบอกฉันที่งานแต่งงาน ผู้หญิงคนนั้นอาจจะตั้งใจท้องกับรุธหรือไม่ตั้งใจก็ได้ เพราะเขาคิดว่าลูกจะล้างรุธเอาไว้ได้ แต่สุดท้ายรุธเขาตัดสินใจแต่งงานกับฉันอยู่ดี เพราะรุธเขารักตัวเอง รักชื่อเสียงของเขามากกว่าลูก และเขาพยายามทำทุกอย่างเพื่อไม่ให้เด็กคนนั้นเข้ามายุ่งในชีวิตของเขาเลย
แต่ตอนที่คุณรุจเขาอยู่กับหนู เขาบอกว่าเขาอยากมีลูก
งั้นลองดูไหมล่ะ ถ้าเธอบอกว่าเธอท้องกับเขา เขาจะแนะนำให้เธอไปเอาเด็กออก
ไม่จริงอะค่ะ หนูไม่เชื่อว่าคุณรุจเขาจะใจร้าย แล้วกล้าทำลูกตัวเองได้ลงคอ
เลวกว่านี้เขาก็ทำมาแล้ว และตอนนี้เขากำลังจะได้เลื่อนตำแหน่ง ถ้าเขารู้ว่าเธอท้อง เขาจะไม่ปล่อยเธอเอาไว้ เพราะเธอจะเป็นหลักฐานสำคัญที่ทำให้สังคมรู้ว่าคนที่นอกใจไม่ใช่ฉันแต่เป็นเขา และเธอยังทำให้ฉันฟ้องหย่าเขาได้ด้วย
ถ้างั้น ที่หนูดีท้องก็เท่ากับว่าช่วยคุณผู้หญิงพิสูจน์ความบริสุทธิ์นะสิคะ
ที่ฉันไม่ให้เธอบอกรุธว่าเธอท้องอ่ะ ฉันไม่ได้ต้องการหาผลประโยชน์จากเธอกับลูกในท้องของเธอเลย ฉันแค่ต้องการให้พวกเราได้สิ่งที่เราควรได้ นั่นคือความยุติธรรม ผู้หญิงเราไม่ควรจะตกเป็นเหยื่อให้กับผู้ชายที่เรารัก และผู้ชายที่เรากำลังจะเรียกเขาว่าสามี
ถ้าอย่างนั้นคุณผู้หญิงจะเอายังไงต่อล่ะคะ
แต่ฉันต้องไม่ใช่คน แพ้ แม้มันอยากจะร้องไห้ ในเกมนี้แผลอะไรในใจที่มีไม่สำคัญเท่ากับตัวฉัน ยังได้มีเธอ และฉันต้องไม่ใช่คน แพ้